เจนแจน JirapornChanel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเล่นที่ยามานาชิเข่งกันค่ะ ไปกันเลย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็น local store นะคะ ตรงนี้เป็น dam ค่ะ เป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนใหญ่มากๆ อลังการงานสร้างมากๆ ตื่นตาตื่นใจมาก ล้อมรอบด้วยภูเขาวิวทิวทัศน์คือแบบโอ้โห ทากิซาวะ dam นะคะ เขื่อนกักเก็บน้ำที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ มากๆ มากๆ น้ำสีเขียวมรกต มองไปรอบๆภูเขา โอ้โห ออกซิเจนแน่นอน วันที่เราไปนะคะ ฝนตกปรึมๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาญี่ปุ่นก็แนะนำอีกที่นะคะ น่าไปนะคะสำหรับใครที่เป็น introvert นะคะ อยากชำระอยากชำล้างนะคะ ฮีลใจมาก ฮีลใจสุดๆ ธรรมชาติเขานี่สุดๆอีหลีเนาะ หายใจได้เต็มปอดเลย แต่ตอนนี้แค่ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าฝนตกเปิดกระจกไม่ได้ค่ะ เห็นลิงด้วย เราก็จะออกเดินทางจากจังหวัดชิชิบุนะคะ ไปยังยามานาชิเข่งค่ะ พอไปถึงนะคะเพื่อนๆ ยามานาชิเข่งเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าล้อมรอบด้วยภูเขาใช่ไหมคะ มองไปรอบๆก็จะเป็นสวนเกษตรกรเป็นองุ่นดูสิคะ หมอกควัน ไม่ใช่หมอกควันนะคะ ไม่ใช่หมอกควันเหมือนที่บ้านเรานะคะ แต่เป็นกลิ่นอายกลิ่นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสุดๆ แล้วเข้าไปในอุโมงค์ยาวมาก แม่ยาวมากๆนะคะ อุโมงค์ยาวมากจริงๆ ซึ่งลุงบอกว่าเขาใช้เวลาสร้างตั้ง 20 ปีเลยนะคะ อุโมงค์ที่ยาวๆ มาถึงแล้วค่ะจุดหมายแรกค่ะ ฝนก็ตกต้อนรับเลยนะคะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเลยนะคะทุกคน เราใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีร้านขายของนะคะ เป็น local store นะคะ ก็จะมีสินค้าเกษตรค่ะ คนก็แวะเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ก็อยู่ตรงนั้นประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคนขับรถง่วงนะคะ เอาละค่ะ เราจะไปต่อนะคะ เราจะเข้าไปในตัวเมืองยามานาชินะคะ โอ้ย ดูภาพเอานะคะทุกคนไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ ธรรมชาติเขามันสุดๆ สุดๆ จริงๆ ห่างไกลความวุ่นวายมากๆ มากๆ เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อบ่อน้ำพุร้อนนะคะ หลากหลายรูปแบบเลย ตลอดไปถึงโรงบ่มไวน์ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ สงสัยจะดีจริงๆนะคะ เพราะว่ามองไปทางไหนก็จะเป็นสวนองุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ลูกพลับเอ่ย ดกมากๆ จังหวัดยามานาชิยังได้รับฉายานามอีกด้วยว่าเป็นอาณาจักรผลไม้ของญี่ปุ่นนะคะ ทั้งลูกพีช ลูกพลัมก็จะได้ผลผลิตมากกว่าที่อื่นๆนะคะ รวมถึงผลไม้รสชาติอร่อยๆชนิดอื่นด้วยนะคะ ไม่อร่อยได้ไง ดูพื้นที่เขาสิ ดินภูเขาไฟสักขนาดนั้น ระหว่างทางขับรถก็จะมีร้านขายผลไม้ของเกษตรกรนะคะ ซึ่งราคาถูกมากๆค่ะ ถูกจนน่าตกใจเลยนะคะทุกคน ถูกกว่าซุปเปอร์ในเมืองมากๆเลยนะคะ กี้เรากลับรถมาซื้อองุ่นนะคะ ถูกไม่ถูกเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะคะ บุโดนะคะองุ่นไซมัสกัตไปดูกันเลย ถูกไหม แพ็คใหญ่ๆแบบนี้ในห้างในซูเปอร์ในเมืองไม่ต่ำกว่า 1,500 นะคะ 1,500 1,700 up เลยนะคะอันนี้จากเกษตรกรโดยตรงนะคะ ราคาจับต้องได้ โอ้ฉันก็เลยจัดมาเลยค่ะ จุกๆ3แพ็คกินจนเจ็บปากไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมี shop นะคะ ตามข้างถนน ถ้าตามอุดรก็จะเป็นร้านขายข้าวหลามเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น shop ขายผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ วิวสวยมากๆ มากๆ มากๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลยค่ะ ถ้ามาเที่ยวก็มีโอกาสมาก็มานะคะ ยามานาชิเข่งค่ะ มีโรงแรม มีที่พัก มีน้ำตก มีทุกอย่าง แต่ไกลมาก ถ้าหิมะตกก็คงขับรถไม่ได้นะคะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงที่นี่ก็คือขึ้นบนภูเขาเนาะ ภูเขาสูงมากๆเลยนะคะ ผ่านเขื่อนด้วยนะคะ เขื่อนก็ใหญ่มากๆ ใหญ่จนน่ากลัวนะคะ เห็นไหมคะ ตลอดระหว่างข้างทางก็จะมีสวนองุ่นค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ จะเข้าไปในเมืองยามานาชินะคะ เพื่อนๆก็ชมวิวด้วยกันค่ะ ถ้ามาเที่ยวที่ยามานาชิเข่งก็ต้องไปกินอันนี้เลยค่ะ ของขึ้นชื่อจังหวัดนี้เลยนะคะ โฮโตะบะหมี่เส้นหนาในน้ำซุปใส่ผักค่ะ เมนูขึ้นชื่อของจังหวัดยามานาชิเข่งเลยนะคะ ในญี่ปุ่นในแต่ละจังหวัดรู้สึกว่าจะมีเมนูประจำจังหวัดด้วยนะคะ รวมอีกทั้งซุกิยากิเนื้อโคชูจ้า จังหวัดยามานาชิมีวัฒนธรรมการปรุงอาหารที่หลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่อาหารสไตล์ชนบทเรียบง่าย ไปจนถึงอาหารระดับภัตตาคาร ใช้วัตถุดิบในฤดูกาลที่หาได้ตามท้องถิ่น เด็ดสุดๆของยามานาชิคือโฮโตะ ใครมาต้องกินนะคะ ด้วยภูมิอากาศและความอุดมสมบูรณ์ของป่าของแหล่งน้ำของจังหวัดยามานาชิทำให้จังหวัดยามานาชิกลายเป็นแหล่งผลิตสุราคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่น ไวน์โคชูที่ทำจากองุ่นพื้นเมืองอ๋อไม่น่าละไม่น่าละไปตามร้านก็จะเจอขวดไวน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน มันเป็นแหล่งมันนี่เองนะคะ พอค้นหาข้อมูลแล้ว โอ้โห สวยมากแม่ เป็นไวน์พื้นเมืองที่ได้รับรางวัลมาแล้วทั่วโลกนะคะ ใครที่เป็นสาย drink สายดื่มควรค่าแก่การลิ้มลองมากๆเลยนะคะ หมองมั่นคักๆ ดอกไม้และใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามตลอดทั้งปีเช่นกัน โดยทัศนียภาพสีสันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละฤดูกาลเลยจ้า เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่างามบ่ขนาดเบิ่งแต่ผ่านทางนี้ก็ว่าปานนี้แล้ว ของแท้นี่โอ้ยบ่อยากเว้าฮอดงามคักงามแหน่อ่อนซอนธรรมชาติเขาคักซะแต่แม่นเขาอนุรักษ์ได้ดีคักซะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะมีดอกซากุระและดอกพีช ในช่วงฤดูร้อนคุณก็จะได้เห็นดอกลาเวนเดอร์ไผมักย่างเล่นกลางทุ่งลาเวนเดอร์ก็มาเด้อมาเด้อ และอีกทั้งดอกทานตะวันชูช่อกิ่งก้านคอ บานสะพรั่งให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงป่าในยามานาชิก็จะส่องประกายความงดงามในโทนสีเหลืองแจ่มๆให้ดูกันเลยจ้า ญี่ปุ่นนี่เขาน่าเที่ยวจริงๆนะคะทุกคน ทุกคนต้องมาสัมผัสนะคะ มาสักครั้งค่ะ ช่วงนี้ค่าเงินก็รู้เห็นเป็นใจซะด้วยนะคะ มาเที่ยวให้ได้สักครั้งนะคะในญี่ปุ่น มาฮีลใจนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาใช้ชีวิตอยู่หรือว่ามาทำงานก็ขอให้หาข้อมูลแล้วก็คิดดูดีๆ คิดดีๆ คิดดีๆ อีกทีนะคะเมื่อกี้พูดถึงโทนใบไม้นะคะ ส่องประกายก็จะเป็นโทนสีเหลือง ส้ม แดงนะคะเพื่อนๆ แล้วดูวิวตรงนี้สิคะ นั่นหมอกหรือโอโซนหรือว่าอะไรกันเอ่ย คือที่แน่ๆยืนยันเลยนะคะว่าธรรมชาติ ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเลย มีแต่ภูเขาล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ หมอกอายอากาศจากภูเขานะคะทำให้ได้อากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ แล้วญี่ปุ่นนะคะทุกที่ทุกที่เลยนะคะ ความเจริญจะเท่าๆกันเลยนะคะ ทุกคนไม่เหลื่อมล้ำนะคะ ถึงจะบอกว่าอยู่บ้านนอกอะไรแบบนี้ก็ตามนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มากินโฮโตะค่ะ ของขึ้นชื่อของยามานาชิเข่งนะคะ แล้วก็เป็นเซตข้าวกับเส้นนะคะ อันนี้จำไม่ได้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้าวแล้วก็เนื้อแล้วก็แตงกวานะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนหยุดไม่ได้เลยนะคะ อร่อยมากๆ สามารถกินต่อได้เลยค่ะ กินได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กินเสร็จรับประทานเรียบร้อยนะคะ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วออกมาดูบรรยากาศสิคะทุกคน ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมงเย็นนะคะ เรามากันที่ซูเปอร์นะคะซูเปอร์ก็เป็นซูเปอร์เปิดใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยไปเจิมห้องน้ำให้เขาสักหน่อยนะคะ ปวดชิงช่องพอดีเลยนะคะ โอ้ยบรรยากาศ แม่พ่อเอ้ยอยากให้มาเห็นจังเลย เงียบสงบส่วนตัวมากๆฮิวใจสุดๆ อันนี้คือกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มมืดแล้วนะคะ หมอกตลอดเวลาเลยเพราะว่าอยู่ภูเขานะคะ แต่ก็ไฟสว่างน้ำไหลถึงทุกที่นะคะ ญี่ปุ่น แต่ตอนกลับนี่น่ากลัวอยู่นะคะ เพราะว่ามันขึ้นไปภูเขาสูงแล้วทีนี้มัน โอ้เพื่อนๆดูเอาค่ะ ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ